สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือ Scoop Attack on Titan นะครับตอนนี้มีชื่อว่าคำว่าคนดีมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ เนื้อหาที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับมีเรื่องราวของการสปอยเนื้อหาในมังงะหลังจากจบตอนที่สิบหกของ Final Season ไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อ่านมังงะก็ปิดคลิปนี้ได้ก่อนเลยนะครับผมกันสปอยไว้นะอ่าแต่ว่าถ้าใครพร้อมแล้วที่จะฟังสปอยของเรื่องราวที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็ไปกันได้เลยครับผม คำว่าคนดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ได้มีการพูดถึงเนาะว่าแบบว่าเออคนคนนี้เป็นคนดีคนคนนั้นเป็นคนดีไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นตัวละครในอนิเมะตัวละครในอนิเมะเนี่ยมันก็มีหลากหลายผมใช้คำว่าหลากหลายพวกหลากหลายฝ่ายอะถ้าแบ่งกันจริงๆเลยอะผมให้เป็นสามละกันสามฝ่ายใหญ่ๆนะครับก็คือชาวเอลเดียใช่ไหมมีชาวมาเลแล้วก็มีประชาชนคนอื่นๆของบนโลกนี้นะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับสองเผ่าพันธุ์นี้อืม ทีนี้เนี่ย การดำเนินชีวิตของแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยเราก็จะได้เห็นเนาะว่าอ่ามันมีการต่อสู้กันมีการทำศึกสงครามกันนู่นนี่นั่นเออแต่ว่า เราก็มาตั้งคำถามหลังจากที่ดู Attack on Titan ไปเรื่อยๆแล้วก็จนอ่านมังงะไปตอนจบแล้วเนี่ยตอนจบนะครับผมของตอนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเราก็จะได้เห็นว่าประชากรบนโลกเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกทำลายไปนะครับคือประชากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกทำลายไปเนี่ยมันต้องบอกว่ามีคนบริสุทธิ์มีคนดีมากมายที่แบบว่าเขาแบบไม่ได้ต้องทำร้ายใครอะไรพวกนี้ขนาดนั้นอยู่แล้วอืมแล้ว คำถามคือแล้วสิ่งที่เอเลนทำไปเนี่ยเอเลนเป็นคนดีหรือเปล่า ผมบอกตรงนี้นะครับว่าเอเลนไม่ใช่คนดีครับอืมบอกเลยเลยว่าเรื่องราวของ Attack on Titan เนี่ยไม่มันคงไม่มีคนดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับผมอยากจะยกเนื้อหาของอนิเมะซีซั่นหนึ่งเนาะถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นตอนที่ยี่สิบสามนะครับตอนนั้นเนี่ยอาร์มินกับแอนนี่เคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการช่วยเอเลนเนาะแล้วเหมือนตอนนั้นนะแอนนี่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอาร์มินเธอคิดว่าฉันจะช่วยเนี่ยเธอคิดว่าฉันเป็นคนดีขนาดนั้นเชียวเหรอ แล้วเหมือนอาร์มินนะพูดขึ้นมาคำนึงเออผมว่าคำพูดเนี่ยใช่อาร์มินบอกว่าเออไม่ไม่อยากให้ใช้คำจำกัดความว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีเนาะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยสำหรับอาร์มินอะคำว่าคนดีคือคนที่ทำประโยชน์ให้กับคนคนนั้นอ่านึกออกไหมส่วนถ้าเกิดว่าหมายความว่าถ้าแอนนี่เนี่ยช่วยอาร์มินณตอนนั้นเออหมายความว่าแอนนี่จะเป็นคนดีแต่ว่าอาร์มินก็ยังเสริมอีกนะว่านั่นก็หมายความว่า ถ้าแอนนี่ไม่ช่วยผมเนี่ยแอนนี่ก็จะกลายเป็นคนไม่ดีนะอะไรเงี้ยอาร์มินก็พูดไปนะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่สร้างประโยชน์ให้กับเราอันนี้อันนี้หมายถึงว่าเนื้อหาที่อนิเมะเรื่องนี้มังงะเรื่องนี้ที่ผมดูนะผมตีความอย่างนี้นะว่าเหมือนกับเรื่องราวมันจะสื่อสารว่า คนที่ทำประโยชน์ให้เราคือคนดี คนที่ทำความเสียหายให้กับเราคือคนไม่ดี มันมีแค่นั้นเลยครับ คือหลายๆคนถ้าบอกว่าอยู่ทีมเอเลนก็จะบอกว่าเนี่ยเอเลนทำไปเพราะว่าต้องการปกป้องพวกพ้อง เอ้า แต่ถามว่าแล้วคนที่อยู่รอบโลกที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกเหยียบย่ำไปเพราะไททันมหึมาเพราะพิภพคำรามที่เอเลนทำเนี่ย เออ คนเหล่านั้นมองเอเลนเป็นคนยังไงล่ะ เขาจะมองเอเลนเป็นคนดีป่ะ ก็คงไม่ใช่นะครับผม เออ แล้วก็เรื่องราวของอ่ามาเลกับเอเดียที่ที่ตีกัน คือต้องบอกว่า ตอนแรกสุดเนี่ยเราจะได้เห็นว่าพอมีการเปิดเผยเรื่องราวของมาเลใช่ไหมเราก็จะได้เห็นว่าภายในมาเลมีเขตกักกันที่กักขังชาวเอลเดียไว้ และชาวเอลเดียก็เหมือนถูกปฏิบัติไม่เหมือนไม่ใช่แบบประชากรทั่วไปเนาะเออเหมือนกับถูกกดขี่นู่นนี่นั่นเออแต่ว่าถ้าเป็นชาวเอลเดียที่มีศักดิ์ศรีหน่อยมีอ่าเขาเรียกว่าปลอกแขนใช่ไหมที่เป็นลำดับขั้นขึ้นมาว่าเป็นชาวเอลเดียที่อ่ามีความเกี่ยวข้องกับนักรบนะหรือชาวเอลเดียที่เป็นนักรบนะก็จะได้รับสิทธิพิเศษที่มันมากขึ้นหน่อยเออแต่ว่าถ้าเป็นชาวเอลเดียทั่วไปที่อยู่ในเขตกักกันแล้วออกไปเดินเล่นที่มาเลก็สามารถโดนทหารมาเลกระทืบตายได้เลยอะไรเงี้ยเออมันมีเรื่องราวของอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวเอลเดียที่อยู่กับมาเลเขาก็จะเห็นว่าชาวมาเลเป็นคนดี แต่ถามว่าชาวมาเลเป็นคนดีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดไงเออเพราะว่าชาวมาเลก็เป็น เยเลน่าก็เคยพูดเนาะว่ามาเลเป็นประเทศที่มีศัตรูค่อนข้างเยอะอ่าถามว่าถ้าเป็นคนดีแล้วทำไมต้องศัตรูเยอะอืมคือผมต้องบอกว่าการที่เราเกิดมาบนโลกนี้เราก็คงมีอุดมการณ์ของเรามีสิ่งที่เราอยากจะเป็นมีสิ่งที่เราอยากจะทำมากมายแต่ว่าผมเชื่อว่าโลกใบนี้มันก็ยังมีความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนาะเห็นได้จากชาวมาเลกับชาวเอลเดียก่อนคือสองประเทศนี้มีสงครามกันมายาวนานแล้วทีนี้มาเลก็ยังมีสงครามกับประเทศอื่นแล้วประเทศอื่นแล้วทำไมถึงมามีสงครามกับมาเลอันนี้อาจจะไม่ได้มีการเล่าละเอียดในเรื่องนะครับอาจจะเป็นประเทศอื่นมาหาเรื่องชาวมาเลก็ได้อะไรเงี้ยเออคืออาจอาจจะเห็นว่าแบบชาวมาเลถือครองพลังไททันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบเข้ามาโจมตีชาวมาเลเนาะทีนี้เนี่ย เรื่องราวของชาวเอลเดียกับชาวมาเลที่เห็นเนี่ยมันมีอีกเรื่องนึงที่ผมมาสังเกตได้ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็เนื้อเนื้อหาในเรื่องในเรื่องนี้ครับเราอาจจะไม่ต้องสังเกตก็ได้ว่ามันเป็นเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ไหนเผ่าพันธุ์หนึ่งหรือเปล่าเอออย่างที่อาร์มินพูดอะผมว่ามันค่อนข้างจะเคลียร์เนาะคือถ้าบอกว่าเป็นคนดีคำว่าคนดีของผมอาจจะเป็นคนที่ผมมองคนคนนั้นเป็นคนดีได้ยังไงผมมองคนคนนั้นเป็นคนดีเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะทำประโยชน์อะไรให้ผมได้เออผมก็เลยมองว่าคนคนนั้นเป็นคนดีเออแต่ว่า ผมถ้าคนคนหนึ่งทำอะไรไม่ดีกับผมเอ่ออาจจะทำให้ผมแบบอ่าไม่พอใจทำให้ผมรู้สึกแบบอึดอัดทำให้ผมรู้สึกแบบว่าไม่โอเคผมก็จะมองว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดีเออมันก็อาจจะมองอย่างนั้นได้แต่ว่า ความเป็นจริงแล้วโลกมันก็คงเทาๆเนาะเออเราถ้าเรามองมุมเดียวเราก็คงตัดสินคนว่าดีหรือไม่ดีด้วยเหตุผลเหล่านั้นอืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเหมือนกับมองโลกใบนี้อีกแบบนึงคือคือต้องบอกว่า Attack on Titan เป็นอนิเมะที่ค่อนข้าง dark เขาจะตีขาวตีดำไปเลยเราจะได้เห็นเนาะแต่ว่าผมมองเบื้องต้นว่าคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ยอ่าถ้ามองกว้างๆอ่ามันจะมีคำนิยามเนาะบางบางอย่างที่หนังสือที่ผมเคยอ่านมาเขาจะบอกว่าคนดีเนี่ยมันก็ตีความได้ว่าคนที่ไม่ทำร้ายใครอืมส่วนคนไม่ดีก็คือคนที่ทำอะไรแล้วเดือดร้อนคนอื่นอ่าอย่างเช่นเรื่องของอ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะการสมมติการกินเหล้าอย่างงี้การกินเหล้าเนี่ยคนกินเหล้าเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเออก็ถ้าคนบางคนตัดสินเลยก็เออผิดศีลห้าเป็นคนไม่ดีจบแต่ว่าถ้าเป็นคนกินเหล้าแล้วกินเหล้าอยู่แต่ที่บ้านกินเหล้าอยู่แต่กับครอบครัวไม่ไปมีเรื่องไม่ไปมีราวกับใคร อันเนี้ยอาจจะเป็นคนดีละ <laughs> เพราะว่าไม่ทำร้ายใครอย่างที่นิยามที่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ากินเหล้าแล้วไปทำร้ายใครก็อาจจะเป็นคนไม่ดีเพราะว่าไปทำร้ายคนอื่นเอออันนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของคำนิยามของคนดีคนไม่ดีในมุมมุมมุมที่ผมมองจากข้างนอกนะแต่ว่าถ้าเป็น Attack on Titan คือคนดีคือคนที่มีประโยชน์กับเราคนที่ไม่ดีคือคนที่ไม่มีประโยชน์กับเราหรือทำร้ายเรานะครับคืออย่างถ้าเกิดว่า ดูจากตอนจบของ Attack on Titan แล้วทุกคนก็จะเห็นเพื่อนๆทุกคนของเอเลนจะเห็นว่าเอเลนทำทุกอย่างเพื่อพวกเราจริงๆเนี่ยเอเลนเป็นคนดีเออเพื่อนๆอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่า ถามถามอย่างที่บอกว่าโลกที่ถูกเหยียบย่ำไปไม่มีใครมองเอเลนเป็นคนดีหรอกครับแล้วผมว่าว่าตรงปมตัวเนี้ยมันค่อนข้างหลวมนิดนึงเนาะสำหรับตอนสุดท้ายของของมังงะ Attack on Titan เออผมก็เลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ <laughs> หลวมอ่ะเออผมผมรู้สึกว่าดูแล้วค่อนข้างขัดใจนิดนึงว่าทำไมเหมือนกับเหมือนอ้าวถ้าอย่างนี้คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือบนโลกต้องให้อภัยกับสิ่งที่เอเลนทำเหรอแล้วเหมือนกับเรื่องมันก็จะสื่อว่าอ่าโลกทั้งใบตอนนี้ไม่มีศักยภาพที่จะมาทำร้ายชาวเอลเดียแล้วทุกคนอยู่กันอย่างสงบแล้วอะไรเงี้ยเออคือเหมือนกับสิ่งที่เอเลนต้องแลกกับการที่เป็นคนไม่ดีของชาวทั้งโลกคือการได้เป็นคนดีของเพื่อนอย่างนั้นเหรอเออผมก็เป็นเป็นคำถามนึงที่เราตั้งขึ้นมาเนาะอ่าทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงเนาะเมื่อกี้ผมพูดคำนึงไว้บอกว่าเนี่ยบางทีมันไม่ไม่ใช่เรื่องของการจำกัดเผ่าพันธุ์นะครับคือพีคอ่าอันนี้ตัวละครพีคพูดได้ดีนะครับในเรื่องในตอนจบของ Final Season นะครับตอนที่สิบหกเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะกาบิก็ใจแป้วแล้วว่าแบบเฮ้ยพีคจะหักหลังเราอีกคนนึงหรือเปล่าเออเนี่ยคนที่หักหลังก็ไม่น่าจะใช่คนดีใช่ไหมเออแล้วเหมือนกับกาบิก็แบบฉันเชื่อใจทุกคนแท้ๆทำไมทุกคนถึงหักหลังคุณซีก็หักหลังแล้วคุณพีคจะมาหักหลังอีกเหรออะไรเงี้ยคือพอมีประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บกาบิก็เริ่มจะแป้วๆแล้วตอนท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าพีคได้เปิดเผยว่าตัวเองอ่ะไม่ได้หักหลังชาวมาเลนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพีคชี้ตัวแล้วว่าศัตรูของเขาอ่ะคือเอเรนนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนกาบิก็ถามพีคขึ้นมาคำหนึ่งว่าพีคไม่ได้หักหลังชาวมาเลใช่ไหมไม่ได้หักหลังพวกเราใช่ไหม พีคพูดคำหนึ่งผมชอบมากพีคบอกว่าฉันน่ะตามที่ฉันพูดไปเมื่อกี้เลยฉันน่ะไม่ได้เชื่อใจชาวมาเลฉันเชื่อใจพวกพ้องที่ร่วมต่อสู้มาด้วยกันเฮ้ยโอ้ฟังคำนี้แล้วผมขนลุกเลยผมว่ามันเหมือนพีคอ่ะเขาก็เป็นคนที่อ่าคือผมมองว่าพีคอ่ะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่หัวดีมากนะเขาเป็นคนที่ฉลาดเนาะเขาก็เหมือนกับประเมินคำว่าคนดีคนไม่ดีมิตรหรือศัตรูด้วยคำคำนี้เลยว่าเขาอ่ะไม่ได้สนใจหรอกว่าคนที่เขาเติบโตมาด้วยเนี่ยจะเป็นชาวมาเลหรือชาวเอลเดียเขาเติบโตในเขตกักกันของชาวเอลเดียแต่ว่าเขาอ่ะ ก็ได้รับสิทธิพิเศษอะไรต่างๆนานาจากชาวมาเลค่อนข้างเยอะและเขาก็ร่วมต่อสู้กับชาวมาเลมาค่อนข้างแบบเยอะแยะมากมายเนาะคืออย่างสังเกตได้ว่าทหารสักสี่คนเนาะที่ขึ้นเป็นฐานยิงตอนที่พีคเป็นไททันเกวียนนะพวกนั้นนะเขาก็มีความผูกพันกับพีคนะเออแล้วเหมือนพีคอ่ะเขาก็ไม่ได้แบ่งแยกก็เป็นชาวมาเลหรือเป็นชาวเอลเดียแต่เขาอ่ะ ต่อสู้ร่วมกับใครมาเขาก็พร้อมที่จะเชื่อใจคนคนนั้นเขาก็พร้อมที่จะมองว่าคนคนนั้นเป็นมิตรเป็นคนดีสำหรับเขานั่นเองแต่ว่าอย่างที่บอกสุดท้ายแล้วมันก็เป็น เรื่องราวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราจะมองเนาะอย่างที่อีกอันนึงนะครับก่อนจบคลิปผมอยากสรุปเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการแบ่งทีมตอนท้ายผมจะเห็นได้เลยว่าตอนนั้นผมดู YouTube หลายหลายช่องมากเขาก็จะมีการแบ่งเนาะทีมต่อต้านกับทีมเอเลนเออคือคนที่จะเข้าทีมต่อสมมุติว่าเราเป็นคนดูอย่างเงี้ยเราจะความรู้สึกของเราจะเข้าข้างไหนเข้าข้างทีมต่อต้านหรือเข้าข้างเอเลนเออผมเชื่อว่าความคิดอันนี้ผมผมขอยกเครดิตให้กับทางช่อง Die Destiny เนาะคืออันเนี้ยเขาพูดได้ดีมากเลยอะคือเหมือนกับแอดมินเขาบอกว่าคุณจะคิดต่างยังไงคุณไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่าทุกความคิดมันมีเหตุผลในตัวของมันเออผมรู้สึกว่าคำพูดคำนี้มันจริงนะคือเราจะเข้าข้างเอเลนเราก็คงมีเหตุผลนะว่าเอเลนเนี่ยเป็นผู้โดนกระทำมาตลอดแล้วหรือชาวเอลเดียเนี่ยเป็นผู้โดนกระทำมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงหมดเวลาแล้วที่เอเลนน่ะจะต้องยอมแล้วเอเลนก็ต้องเลือกที่จะทำลายคนทั้งโลกอ่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลของคนที่เข้าข้างเอเลนซึ่งผมก็มองว่ามันก็มีเหตุผลแต่ว่าคนที่เข้าข้างทีมต่อต้านหยุดเอเลนอย่าให้เอเลนทำลายโลกนี้เพราะว่าโลกใบนี้มีผู้บริสุทธิ์อีกมากมายมีคนดีอีกมากมายที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องเหล่านี้เลยเออแล้วจะไปเหมารวมได้ไงว่ามันเป็นอ่าคนทุกคนเป็นศัตรูกับเราอะไรเงี้ยเออก็เหมือนกับเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะว่าแบบเออคนมันยังมีคนบริสุทธิ์อีกมากมายที่ไม่สมควรโดนเอเลนฆ่าอะไรเงี้ยเออเรื่องราวเหล่านี้มันผมว่านะมันก็มีเหตุผลในตัวของมันอย่างที่อ่าช่อง Die Destiny บอกเออผมก็ฟังแล้วก็เห็นด้วยแหละเออนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าคนดีในเรื่อง Attack on Titan นะครับมันก็เป็นภาพลวงตานะครับแล้ว จบของจบนะผมจะบอกว่าอาร์มินได้พูดกับแอนนี่ไว้ด้วยว่า หลังจากที่บอกว่าเนี่ยคนที่ทำประโยชน์ให้กับตัวเองคือคนดีคนทำประโยชน์ให้ตัวเองไม่ได้คือคนไม่ดีแล้วอาร์มินก็พูดได้ค่อนข้างดีครับในตอนจบอาร์มินบอกว่า มันคงจะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะมีทุกคนแบบทั้งหมดเลยเนี่ยมาสามารถทำประโยชน์ให้กับตัวเองได้เออนั่นหมายความว่าโลกใบนี้สำหรับเราทุกคนมีคนดีและคนไม่ดีอาศัยอยู่นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเจอคนดีของเรามากแค่ไหน <laughs> เราจะเจอคนไม่ดีของเรามากแค่ไหนนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เอามาแบ่งปันในคลิปนี้นะครับผมเรื่องราวของคนดี Attack on Titan นะครับผมโอเคสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพูดให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมตอนหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาพูดคุยกันก็รอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ